สวัสดีครับ ดำน้ำดูปลาคลิปนี้เราจะพาท่านไปช่วยชีวิตปลาฉลามที่ กองยางทะเลพัทยากันครับ เราก็จะดำไปเรื่อยๆนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่เราลงมานะครับ
นี้เราก็ล งมาดูที่ทรายนะครับ
เพื่อจะว่ายน้ำไปหาที่กองยางนะครับ แก๊งเดิมครับนำโดยพี่สมหมายนะครับ นักดำน้ำ ช่วยชีวิตนะครับ ซึ่งตอนแรกเราก็ดำมา ที่พื้นทรายเลยครับ เจอกันที่พื้นทรายนะครับ พี่หมายก็จ่อกล้องไปในสัตว์ตัวหนึ่งนะครับ และเจ้าปลาที่พี่หมายกำลังจะถ่ายก็คือ เจ้าปลาไปฟิตครับ ปลาไปฟิตนี่ก็คือเป็นปลาในตระกูลของกลุ่มของปลาปากท่อนะครับ ซึ่งมีลักษณะเป็น ปากจะเป็นท่อนะครับกลุ่มปลาพวกนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นม้าน้ำปลาใบมิดโกนนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นไปฟิตตัวยาวประมาณ 30 เซนนะครับ ก็หากินตามพื้นทรายนะครับ ก็พรางตัวเป็นกิ่งไม้นะครับ แล้วก็ไหลไปตามกระแสน้ำ พวกเราก็ถ่ายมันนะครับ มันก็หนีเราเหมือนเดิมนะครับ แก๊ง หน่วยรบกินนิวมานี้กูต้องหนีก่อนเลยนะครับ ก็ว่ายหนีไป ส่วนเจ้านี่คือแขกประจำครับซีมอสครับ หรือผีเสื้อกลางคืนนะครับ เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่ตามพื้นทรายนะครับ ก็เป็นกลุ่มของปลาปากท่อเหมือนกันครับ นะครับ กลุ่มปลาปากท่อนะครับ ก็สังเกตได้ปากจะมีขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้พิเศษก็คือจะมีขาอยู่ข้างล่างนะครับ ก็ใช้ครีบ ในการพยุงตัวนะครับ ตัวนี้ว่ายน้ำไม่เร็วครับ เราสามารถจับเขาเล่นได้เลยครับ พวกผมจับบ่อยครับ มาดูตรงนี้บ้างครับ อะไรผุดผุดโผล่อยู่ในขวดลิปโพนะครับ เราเข้าไปใกล้ๆก็คือปลาเบนนี่นี่ครับ ปลาเบนนี่หรือในกลุ่มของปลาตุ๊ตู่นะครับ ก็เป็นญาติห่างๆของปลาบูนะครับ ไอตัวนี้ก็ ในขวดครับ จากนั้นครับเราก็ตีขาไปที่กองยางครับ ก็สำรวจกันครับว่ากองยางมีปลาอะไรให้เราถ่ายรูปบ้างครับ ก็เจอ กลุ่มปลา ลายๆคล้ายๆกระรอกครับเขาเรียกกลุ่มปลากระรอกแดงนะครับ เป็นปลาตาหวานชนิดหนึ่งนะครับที่หากินกลางคืนนะครับ ก็โดนจับไปเป็นปลาที่อยู่ในตู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าสีเขาจะค่อนข้าง มีสีแดงสลับขาวนะครับ ก็ เขาออกหากลางคืนนะครับ ออกหาอาหารกลางคืน ก็ส่วนใหญ่กลางวันจะหลบๆนะครับ จากนั้นเราก็มองหานะครับก็ ฝูงปลา กล้วยเหลืองครับก็ว่ายผ่านเราไปนะครับในกองยางนี้ก็ จะมีฝูงปลา สลิดหางผิวนะครับสลิดหางผิวนะครับเนี่ยครับกลุ่มปลาสลิดหางผิว จะเป็นสลิดหางเหลืองนะครับ เนี่ยครับคือกลุ่มปลากล้วยนะครับ นอกจาก พวกกลุ่มปลา กล้วยแล้วนะครับ ก็จะมีสัตว์ที่อาศัยเกาะติดยางครับพวกหอยพวกอะไรต่างๆ คือยางนะครับเป็นวัสดุที่ทำปะการังไม่ดีเลยครับเพราะว่า ปะการังไม่สามารถเกาะติดได้นะครับ แล้วก็ยางนี่ก็ เหมือนกลุ่มกองขยะ ในทะเลมากกว่าครับเพราะว่า สัตว์ที่จะมาเกาะติดแต่น้อยชนิดมากนะครับที่เราเห็นที่เกาะติดก็มี แส้ทะเลนะครับเห็นไหมครับที่มันเป็น ยาวๆนะครับคล้ายๆแส้เขาเลยเรียกแส้ทะเล มีกระปังหาบ้างนะครับกระปังหาชนิด ขาวๆบ้างนะครับ ก็ เป็นแนวปะการังที่ ถือว่าไม่ให้ความสำเร็จนะครับในการทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตเพิ่มเติมนะครับ ก็ถือว่า ให้ปลามารวมฝูงแล้วก็พวกเรามาดำน้ำได้ก็ดีแล้วครับ นะครับก็มีกลุ่มของแส้ทะเล น้ำวันนี้ก็ไม่ได้ใสมากครับ ก็ขุ่นเหมือนเดิมนะครับ ครับเรามาดูปลากระรอกใกล้ๆนะครับว่าความน่ารักของมัน ตรงไหนอยากรู้อยากเห็นเหมือนกันครับ ปลากระรอกครับ จากนั้นเราก็ตีขาออกมาจากกองทรายนะครับก็จะพบกับ ปลาสร้อยนกเขาวัยรุ่นนะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยมันจะพรางตัวเป็นพวกหนอนตัวแบนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ โดนจับกินนะครับ แล้วก็ว่ายน้ำมาตามกองทรายเรื่อยๆนะครับเพื่อหาสิ่งมีชีวิต ปลาที่เห็นแวบๆก็คือปลาอมทรายหรือปลาบู่นี่ครับว่ายหนีไปแล้ว แล้วก็มีปลาทรายนะครับปลาทรายก็คือ และสองตัวนี้ก็คือปลาแพะครับหากินตามพื้นทรายเหมือนกัน หนีไปอีกแล้วเหมือนกัน ว่ายไปเรื่อยๆก็จะเจอปลาบู หลุมนะครับ หรือ ปลาบูรูนะครับ ที่เขาอาศัยกับกุ้งดีดขันนะครับ ถ่ายรูปยากครับ ต้องเข้าไปใกล้ๆแล้วเขาก็จะหลบ แก๊งเราตีขามาเรื่อยๆก็เจอปลาการ์ตูนกลุ่มแรกนะครับ ปลาการ์ตูนกลุ่มนี้ก็คือปลาการ์ตูนอานม้านะครับ ที่อาศัยอยู่ ในดอกไม้ทะเลเล็กๆครับ หรือ หนวดสั้นนะครับ หรือบางชนิดก็จะอาศัยอยู่ที่เห็ดทะเลนะครับ ทะเล ก็คือกลุ่มของดอกไม้ทะเลชนิดหนึ่งนะครับ เขาก็ห่วงบ้านพอสมควรนะครับการ์ตูนอานม้าครับ ในรังนี้ก็อยู่กัน 5-6 ตัวครับ ตัวเล็กก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ ปลาการ์ตูนอานม้าครับ จากนั้นก็เห็นเจ้าซีมอสคู่นี้นะครับ เดินหากินนะครับ ก็บอกแล้วเป็นดาราเด่นของ ที่กองทรายนะครับ เขาก็หากินโดยการเดินเรียบๆเรียบๆนะครับ ซีมอสเนี่ยครับมี2กลุ่มนะครับ กลุ่มนี้กับกลุ่มซีมอสอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ตัวสั้นกว่านี้นะครับ คือในกลุ่มของปลาผีเสื้อกลางคืนนั่นเองครับ ตัวนี้ก็น่ารักมากเลย จากนั้นก็วนมากองยางอีกรอบครับ ก็จะเจอปลากระพงข้างเหลืองครับ และเจ้านี่ก็ที่ว่ายผ่านไปก็คือปลาสร้อยนกเขาที่ตอนเด็กๆเขาชอบพรางตัวเป็น หนอนตัวแบนนะครับ จากนั้นเราก็มาเจอภารกิจอันยิ่งใหญ่ของเราในไดรฟ์แรกของเราวันนี้ครับ คือช่วยชีวิตปลาฉลามนี่ครับ ปลาฉลามตัวนี้ ติดอวนนะครับ ที่ลอยมาติดกองยางนะครับ อวนพวกนี้ก็คือเป็นอวนที่ ชาวประมงครับ เขาวางรอบปูครับ บางที แล้วก็เก็บไปไม่หมดนะครับ มันก็เป็น สิ่งที่ฆ่าชีวิตของ พวกสัตว์น้ำนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็คือเป็นอวนที่ เป็นอวนใหม่นะครับ ไม่ใช่อวนเก่าเท่าไหร่นะครับ ก็ติดปลาฉลามนะครับ เขาก็ร้องให้เราช่วยอยู่นะครับ จินตนาการว่ามันร้องนะครับ รัดแบบมันดิ้นจนมาเจอพวกเราอะครับ เราก็ต้องหาวิธีช่วยมันครับ เพื่อยื้อชีวิตมันนะครับ ก็หาทางที่จะตัดเอ็นนะครับ พอดีน้องไกด์ของเราครับ เขาไปเจอเศษแก้วครับ นี่คือขยะช่วยขยะนี่เองครับ เขาก็ตัดจนขาดนะครับ พยายามแกะนะครับ เศษแก้วที่จากขวดนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ ก็ตอนแรกก็หาเศษหอยเศษอะไรเนี่ยครับ ใกล้ๆนะครับ เศษหอยไม่ขาดก็เจอเศษแก้วอีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะครับ ชีวิตมันก็ล่อแร่เลยครับ ใช้ไม้ชี้ก็แล้วนะครับพอดีไปเจอเศษแก้วครับ ปั๊บปั๊บตัดปั๊บนะครับ ขาดแล้วนะครับ ก็ดีใจแทนเจ้าปลาฉลามกบตัวนี้ด้วยนะครับ ที่ได้ต่อชีวิตให้มันอีกนะครับ ก็อย่าขอให้มาติดอวนอีกแล้วกันเนาะ เพราะว่าก็ไม่มีใครช่วยแล้วครับคราวหน้านะครับ ก็ตัวนี้ก็รอดไปครับ ก็ขอพักซะก่อนก่อนจะว่าย จากนั้นไดที่2ของเรานะครับ ก็ดำต่อกันเลยนะครับ ที่เรือหลวงพรามนะครับ เป็นเรือระบายพลที่มาทิ้งไว้ที่เกาะสากนะครับ เรือที่พัทยาเนี่ยครับ มันจะมีอยู่2ลำ เรือกูดกับเรือคาม แต่เกาะสากนี่คิดว่าน่าจะเป็นเรือคามนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เราก็ดำไปดูกัน ความลึกของเรือลำนี้นะครับ จากพื้นทรายนะครับ ถึงผิวน้ำก็ประมาณ 30 เมตร ดังนั้นการคนที่ดำเรือจมเนี่ยครับ ก็ต้องมีประสบการณ์ดำน้ำมากกว่าปกตินะครับ ก็มากกว่า Open Water นะครับ อาจจะเป็น Advanced นะครับ Advanced Open Water ก็สามารถดำที่ความลึก 30 เมตรขึ้นไปนะครับ ไม่เกิน 30 เมตรนะครับ ดำเรือจมได้นะครับ โดยดำกับคนที่มีความรู้ความชำนาญนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ และแน่นอนนะครับ ที่ผมลงไปกับพี่หมายนะครับ ก็แก๊งหัวหน้าแก๊งหน่วยรบกีนิวของเรานะครับ ไต่เชือกลงไปที่ระดับความลึก 15 เมตร แล้วก็จนไปถึงหัวเรือนะครับ เรือจะตึงมากนะครับ แล้วก็กระแสน้ำแรงและขุ่นนะครับ เป็นอุปสรรคในการดำน้ำในการดำเรือจมนะครับ ที่พัทยา ครูที่สอนดำน้ำที่พัทยาเนี่ยครับ ก็ เป็นสถานที่ดำน้ำที่สอนนักเรียนที่ใกล้ที่สุดนะครับ ใกล้จากกรุงเทพนะครับ แต่ข้อเสียของพัทยาก็คือ น้ำขุ่นนั่นเองครับ ข้อดีก็คือเดินทางใกล้ อันนี้เรามาถึงที่ข้างเรือกันแล้วนะครับ ปลาที่มาต้อนรับเราก็คือบาราคูด้า ตัวเล็กๆครับ บาราคูด้าหางเหลืองหรือปลาสายน้ำผึ้งเองครับ ตามข้างเรือนี่ครับก็เป็นที่ยึดติดของหอยนะครับ เพราะว่าเรือลำนี้ดำมันจมมันมานานแล้วนะครับ ก็สัตว์ที่เกาะติดเรือก็จะมีพวกหอยต่างๆ ฟองน้ำ กาละปังหา พวกหอยพวกเพรียงต่างๆนะครับ และพวกหอยพวกนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของปลาอีกทีครับ และคลิปดำน้ำคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนครับ ก็การช่วยปลาฉลามครั้งนี้อาจจะเป็น สิ่งเล็กๆน้อยๆในท้องทะเลนะครับ แต่ก็ถือว่าชีวิตหนึ่งก็มีค่านะครับ พวกเราก็ ขึ้นมาจากเรือแล้วก็มาคุยกันถึงปลาฉลามตัวนั้นว่าโชคดีนะครับที่ได้ช่วยมันนะครับ ก็ขอให้ปลาฉลามนะครับ อยู่คู่กับน่านน้ำไทย ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการชมคลิปช่วยปลาฉลามครั้งนี้ครับ